สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ทุกท่าน ทั้งคนใหม่และคนที่เข้ามาครั้งแรกนะคะ ก็อยากจะแจ้งว่าทุกคลิปที่จัดทำเป็นคลิปที่สุ่มขึ้นมา เป็นแรนดอมขึ้นมานะ ก็อาจจะตรงและไม่ตรงกับทุกๆท่านนะคะ ก็อย่าถือว่าเป็นคลิปของตัวเองนะ ดูเหมือนวันนี้จะมีพลังงานที่จะมีคนคนหนึ่งนะที่จะเข้ามาเอาชนะใจคุณนะคะ อยากจะให้ความรัก ความอบอุ่นมั่นใจกับคุณ อาจจะรู้ว่าก่อนหน้านั้นคุณอาจจะไม่เปิดเผย ไม่เปิดโอกาส ไม่ค่อยเปิดโอกาสให้ใครเข้ามานัก เพราะว่าน่าจะเจอความรักที่ไม่สมปรารถนานะ ไม่สมหวัง แล้วก็เสียใจเจ็บปวดนั่นเองนะคะ ไม่ว่าจะกรณีไหนก็ตามนะคะ เหมือนกับคุณก็กลับมารักตัวเองแล้ว แต่ดูว่าคนที่จะเข้ามานี้เขาจะมามอบความจริงใจความสุขให้กับคุณนะ ดูเหมือนเขามั่นใจมากเลย แล้วก็เขาน่าจะรู้จักคุณมาบ้างแล้วแหละ เพราะว่าเขาดูจากพฤติกรรม ดูลักษณะนิสัย ดูว่าคุณเป็นคนที่จริงใจนะคะ เป็นคนที่มีน้ำใจ ถึงแม้ว่าบางครั้ง คุณจะดูเป็นคนตรงๆนะ ดูเป็นคนแบบบางทีคำพูดตรง คำพูดแรงนะ ก็แต่เขาเข้าใจแล้วเขาก็ยังชื่นชอบคุณอยู่นะคะ ก็เพราะว่าคุณเป็นคนจริงใจนั่นแหละที่แสดงออกแบบนี้นะ ใครที่ดีมาคุณก็ดีกลับ ถ้าใครร้ายมาคุณก็พร้อมที่จะร้ายกลับไปเช่นกันนะ คือไม่โกงอะนะ ดีมาดีตอบเลยนะคะ เขาอยากจะเข้ามามอบความรู้สึกดีๆให้ว่าเขาอะชอบคุณที่เป็นคุณนะ ที่เป็นตัวคุณแบบนี้เลย ที่คุณไม่เสแสร้ง ที่คุณเป็นคนจริงใจนะ แล้วก็เป็นคนที่มีสมเหตุสมผลแหละที่จะร้ายกับใครเพราะว่าเขาดูคุณมาสักพักแล้วคุณไม่ใช่ว่าจะเป็นคนที่ร้ายเลยนะ ก็มีทั้งแข็งแกร่ง มีทั้งอ่อนโยนไปในตัวเลยนะคะ ซึ่งเขาแบบชื่นชอบ แอบชอบ แอบปลื้ม แอบหลงรักด้วยนะคะ แล้วก็รู้ว่าคุณเป็นคนใจบุญใจดีด้วยนะคะ ชอบทำบุญชอบช่วยเหลือ ยิ่งโดนใจเขามากๆเลยนะคะ อยากจะเข้ามา เหมือนกับเสนอตัวให้คุณรับรู้ว่าเขาชอบคุณนะเขามาจีบนั่นแหละพูดง่ายๆนะก็ พร้อมที่จะมีความรักที่มั่นคงให้กับคุณนะคะ อยากจะทำให้คุณมั่นใจอยากจะทำให้คุณมีความสุขมากขึ้นนะไม่อยากให้คุณแบบจมปลักกับอดีตหรือจมปลักกับความรักที่มันผ่านมาแล้วนะที่อาจจะทำร้ายความรู้สึกเสียใจให้กับคุณนั่นแหละอยากจะเปลี่ยน ความคิดความรู้สึกที่อยู่ในจิตใจของคุณให้คุณมีความสดใสร่าเริงนั่นเองนะ เขาอาจจะแอบ ดูคุณอยู่ว่าบางทีคุณก็ชอบนิ่งๆชอบเครียดๆไม่อยากจะให้คุณเครียดนะอยากจะทำทุกอย่างให้มันดีขึ้น ไม่อยากจะนำเรื่องราวที่ ปั่นป่วนวุ่นวายให้กับคุณอีกแล้วนะบางทีก็อยากจะพาคุณไปเที่ยวหรือ ทำอะไรที่ทำให้คุณมีความสนุกสนานร่าเริงเกิดขึ้นนะ เพราะว่าอย่างน้อยเขาที่เขาตั้งใจเข้ามาเพราะเขารู้ว่าคุณมีกำแพงเกี่ยวกับความรักมาแล้วนะอยากจะให้คุณมีมุมมองที่ รู้สึกว่าความรักดีๆก็มีอยู่ในโลกนี้อะไรอย่างเงี้ยอยากจะให้คุณรู้สึกว่าการเริ่มต้นใหม่ที่จะเจอคนที่จริงจังจริงใจก็มีอยู่นั่นแหละก็คือเขานั่นแหละจะมาเสนอตัวจะมาแนะนำตัวจะมาเข้ามา ใกล้ชิดคุณมากขึ้นนะ เอาเข้ามาเอาชนะใจคุณด้วยให้มีความชัดเจนให้คุณรู้ว่า เขาเป็นคนที่ จริงใจกับคุณนะคะก็จะเข้ามาแบบมั่นใจมุ่งมั่นเลยแหละว่าครั้งเนี้ยยังไงเขาจะพิสูจน์ให้คุณเห็นว่าคนที่มีความมั่นใจมีความ จริงใจกับคุณก็มี 100% ที่ไม่ทำให้คุณเสียใจในเรื่องของความรักนะอยากให้คุณเปิดโอกาสให้เขาสักนิดนึงเพื่อดูว่า มันจะเป็นจริงอย่างที่ พูดไปไหมอะไรอย่างเงี้ยเขาก็ รอคอยวันเวลานะที่จะเข้ามาพบคุณถึงแม้เขาจะวางแผนไว้แล้วก็ตามอาจจะวางแผนไว้แล้วแล้วก็รอคอยที่จะ take action เข้ามานั่นเองนะคะ ก็ มันก็เป็นเรื่องราวที่สิ่งที่เขาได้วางแผนแล้วแต่ไม่ได้ทำมันก็ทำให้เขาแบบร้อนใจอยากจะทำแบบที่เขาคิดมานะแล้วอยากจะให้มันเปลี่ยนไปในทิศทางที่ดีด้วยนะผลลัพธ์ที่เกิดขึ้น เพราะว่าเขาคิดถึงคุณนะคะ อยากจะเข้ามา เป็นไปได้นะว่าจะเป็นคนที่รู้จักกันหรือคนที่แอบชอบคุณมาก่อนหน้านั้นนะ และก็ คนที่อยู่ไกลชัดเจนเลยนะ คนที่อยู่ไกลกันไม่ได้แบบอยู่ใกล้กันเลยนะ ก็วางแผนที่จะเข้ามาในชีวิตคุณแล้วนะ เขาอยาก เข้ามาแบบมั่นคงเลยแหละ เป็นความรักที่มั่นคงให้คุณได้เห็นเลยนะคะ ก็ บางทีเขาก็คิดนะว่า คนดีๆอย่างคุณน่ะทำไมถึง ไม่มีใคร เห็นไม่มีใครแบบ สนใจเหรออะไรอย่างเงี้ย คือเขาก็ดีใจแหละว่า เขาได้เจอแบบคนแบบคุณน่ะนะ เป็นคนดีด้วยคือเป็นตรงสเปคเขาอะอย่างน้อยก็ ความคิดหรือลักษณะนิสัยของคุณน่ะเขาชอบมากๆนะคะ ไม่ว่าคุณจะอาจจะมีความแข็งแกร่งในนั้นด้วยนะ ไม่ได้อ่อนโยนอ่อนแออ่อนไหวอย่างเดียวนะคะ ก็คือชอบแบบที่คุณเป็น แล้วคิดที่ จะมั่นคงเป็นความรัก ที่เป็นครอบครัวกับคุณนั่นแหละนะคะ การเข้ามาครั้งนี้เขาน่าจะมีความกล้ากล้ากลัวกลัวเขินอายบ้าง กลัวที่คุณจะไม่ตอบรับด้วยก็เป็นส่วนหนึ่งนะ เพราะว่า เขากลัวคุณแบบยังเจ็บกับอดีตจมกับอดีตอยู่อะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่ก็ ขอให้เกิดสิ่งดีๆเกิดขึ้นนะ เขาคิดว่ายังไงอะถ้าเขามามอบความจริงใจให้กับคุณ เขาเห็นคุณค่าแล้วอยากให้คุณเห็นคุณค่าเขาด้วยนะ เขาจะมาทำให้คุณ รู้และมั่นใจว่าเขาเป็นคนที่มั่นคง มีความมั่นคงต่อความรักนะคะ แล้วก็ อยากจะพิชิตใจคุณด้วยนะ คิดแล้วก็รู้สึกว่า ยิ่งคิดถึงคุณมากๆ ยิ่งรักคุณมากๆด้วยนะคะ อยากจะเป็นครอบครัว เป็นฝั่งเป็นฝา เป็นความรักกับคุณเลยนะ ไพ่ความรักเรียงกันเลยนะ และเขาก็มีความมั่นใจแหละว่าคุณคือคนที่ใช่นะคะ คนที่เขารักนะ ก็ อาจจะ คิดกับคุณมานานแล้วแหละนะคะ แต่ไม่กล้าเปิดใจ ก็ดูท่าทีคุณไปก่อนเรื่อยๆนะคะ แต่สุดท้ายก็เป็นความรักที่เขารู้สึกว่าเขารักคุณมั่นคงกับคุณนะ ก็นั่นแหละก็คนที่เข้ามา หลงรักคุณจะเข้ามาสารภาพรักกับคุณนะคะ และพร้อมที่จะเดินหน้าจับมือกันไปข้างหน้าเพื่อความมั่นคง เพื่อการมีครอบครัวที่มั่นคงนั่นแหละนะ เดี๋ยวมาดูต่อนิดนึงนะว่าเขาคิดและเขาอยากจะพูดอะไรบ้างในความคิดของเขา เขาได้คิดมาตั้งนานแล้ว แล้วก็เขาที่เข้ามาครั้งเนี้ย ไม่ใช่ว่าคิดเพิ่งคิดแล้วก็มานะ เขาคิดมา ใช้เวลานานแล้วนะ น่าจะหลายเดือนเป็นปีแล้วแหละ แล้วก็คิดจะเก็บเงินเก็บออมกับคุณด้วยนะ อยากจะ ทำชีวิตให้มันดีนะคะ ถึงแม้ว่าหน้าที่การงานเขาอาจจะ ประสบความสำเร็จไปบ้างแล้ว แต่เขายังขาดในเรื่องของความรักนะคะ ในเรื่องของคนที่ข้างกายอะไรอย่างเงี้ย และเขารู้สึกว่าคุณน่ะเป็นคนที่เขารักเขาชอบมากๆ เพราะเขาแอบดูคุณอยู่แล้วนะว่าคุณเป็นอย่างไร ถึงแม้บางทีคุณอาจจะ ร้ายบ้าง มีโมเมนต์ที่แบบใช้คำพูดแรงหรือตรงบ้าง แต่เขาก็คิดว่ามันเป็น สิ่งที่เขายอมรับได้อะเพราะว่ามันเป็นที่ คุณเจอร้ายมาก่อนคุณถึงร้าย ถ้าอยู่ๆแล้วให้คุณร้ายไม่ใช่อะไรอย่างเงี้ย ปกติคุณก็เป็นคนที่ดีมีน้ำใจนั่นแหละนะคะ เขารู้สึกว่าอยู่กับคุณแล้วหรือใกล้ชิดคุณหรือได้พูดคุยกับคุณอ่ะมันเป็นความรู้สึกดีเขาสบายใจนะเขารู้สึกได้ว่าความรู้สึกนี้มันไม่ได้เกิดขึ้นกับใครง่าย ๆนะคะ ก็รู้ว่ามันเป็นความรัก เพราะว่าถ้าแค่ชอบอ่ะเราจะมองในข้อดีของคนคนนั้นอย่างเดียวนะ แล้วก็มาชอบ แต่ถ้า บางทีบางครั้งวันใดวันหนึ่งถ้าเราเจอว่าสิ่งที่เขาทำนั้น มันเป็นสิ่งที่เราไม่ชอบ หรือว่ามันไม่เป็นไปตามที่เราคาดหวังอะ เราก็จะเลิกชอบเขา แต่อันเนี้ย เป็นความรักนะที่เขาคิดได้อะที่เขารู้สึกได้เพราะอะไร เพราะเขา จะ รับได้กับสิ่งที่คุณเป็นนะคะ ไม่ว่าสิ่งนั้น เขาอาจจะไม่ชอบก็ตามอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็นั่นแหละมันเป็นความรักคือให้อภัยกันได้ทุกอย่าง ให้ มีความรู้สึกดีกันตลอดถึงแม้ว่า ในตัวเขาอาจจะมีอะไรที่คุณ ไม่เคยได้เจอมาอะไรอย่างนี้นะคะ เขาคิดไตร่ตรองดูแล้วนะ ถึงจะได้เดินทางเข้ามาหาคุณนั่นแหละนะคะ ก่อนหน้านั้นเคยมีความลังเลไหม เขาก็อาจจะมีความคิดที่รอดูคุณไปก่อนเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ย มีการเปรียบเทียบไหม น่าจะรู้สึกว่าเปรียบเทียบไม่ได้นะ เพราะกับคนอื่นๆมันไม่เป็นอย่างที่ คุณเป็นอะไรอย่างเงี้ย ถ้าจะเทียบก็คือ มัน ไม่เหมือนกันเลยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ บางทีก็อยากจะ ตรวจดูว่าคุณเป็นคู่ของเขาหรือเปล่าอะไรก็มีนะ เอาไปเช็คดวงชะตา แล้วก็บางทีก็ไปหาหมอดูหรือเขาอาจจะชอบชื่นชอบในการดูดวงนะคะ เรื่องความรักไม่ว่าจะเป็นแบบ ไพ่โหราศาสตร์หรือแบบไหนก็ตามนะ ดูแล้วเขาชอบเช็ค เขาเคยเช็คนะว่าคุณกับเขาเป็นอย่างไร แล้วถ้า เขาก็เสียใจนะ ถ้าสิ่งที่ผ่านมาเขามีอะไรที่ทำให้คุณ ไม่ชอบใจหรือทำให้คุณไม่พอใจอ่ะเขาก็อยากจะขอโทษแล้วก็ขอเริ่มต้นใหม่ อาจจะเป็นคนเก่าได้นะเนี่ย ดูจากพลังงานแล้วไปไปมามามาจบตรงที่ มีการขอโทษด้วยนะ ตอนแรกก็ดูเหมือนจะเป็นพลังงานที่เข้ามา แบบมีความมั่นใจที่จะอยู่กับคุณแล้วนะ ยังไงเขาก็แอบ ศึกษาแอบเก็บรายละเอียดของคุณไว้เรียบร้อยแล้วนะ ว่าคุณเป็นคน แบบไหนชื่นชอบอะไรมาบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะคะ บางคนก็ อยากให้คุณอยู่กับเขาอยากได้คุณเป็นคนรักคู่รักกับเขา แบบบางทีต้องไปขอพรกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์เลยทีเดียวนะ ว่าขอคนคนนี้แหละเปิดใจให้เขาหน่อย ขอให้คนคนนี้ใจอ่อนด้วยนะ ถ้าเขาจะเข้ามา พูดคุยสานความสัมพันธ์หรือขอเริ่มต้นกับความรักกับคุณนั่นแหละนะ มีการไปขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ด้วย หรือคุณกับเขาอาจจะเป็นคู่กันในอดีตชาติก็ได้นะคะ ที่เคยมีคำมั่นสัญญาที่จะมาเจอกันอะไรประมาณนี้นะคะ ก็ชีวิตของเขาก็เป็นคนที่ ผ่านอุปสรรคมาเยอะนะ ดูแล้วอ่ะก็น่าจะ เจอ อะไรมาหนักๆเช่นกัน แล้วรู้สึกว่าการที่ อยู่ตัวคนเดียวอ่ะมัน มีความ สุขแต่มันไม่สุดอ่ะมันก็มีความเหงาบ้างอะไรอย่างเงี้ยการที่ไม่มีคุณอยู่ในชีวิตมันยิ่งเดียวดายอะไรเงี้ยเขาอยากจะ ขอให้คุณเป็นคู่ชีวิตของเขานะคะ เพราะเขาก็รู้สึกได้ว่าเวลาเขาคิดถึงคุณหรือดูอะไรเกี่ยวกับคุณไปอ่ะเขาชอบนะ ชอบในการที่คุณเป็นตัวของตัวเองนะ บางทีก็ดู เรื่องราวดูโมเมนต์หรือบางทีคุณอาจจะมีรูปอะไรที่ลง ในสื่อโซเชียลออนไลน์ก็เขาอาจจะเก็บไว้แล้วก็ชอบดูในตอนที่ว่างๆนะคะ ดูก่อนนอนอะไรอย่างเงี้ยมีได้เป็นไปได้หมดเลย แล้วก็บางทีก็ ดูจนหลับเลยนะ ก็ฝันดีฝันถึงคุณด้วยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็เป็นไปได้คนคนนี้คลั่งไคล้แล้วก็อยากจะ มีคุณเป็นคนที่อยู่เคียงข้างเขาตลอดไป อยากจะเข้ามา มอบความรัก แล้วก็ความจริงใจให้คุณได้เลือกตัดสินใจว่าเขาอะเป็นคนคนหนึ่งนะที่แอบปลื้มแอบชื่นชอบคุณนะ แล้วก็ อยากจะให้คุณพิจารณาเขาหน่อยนะ อะไรอย่างเงี้ยอย่าเพิ่งไปตัดความสัมพันธ์ อย่าเพิ่งไปคิดว่าความรัก มันจะเหมือนกันตลอดอะไรเงี้ยมันก็อาจจะมีคนที่รักและจริงใจมั่นคงกับคุณด้วย แต่คนคนนั้น คุณจะถูกใจเขาหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็รอดูนะคะ รอดูว่าคนที่เข้ามา จะเป็นคนที่คุณรอคอย เป็นคนที่คุณใจยอมใจอ่อนเปิด โอกาสนะ เปิดกำแพงที่อาจจะปิดกั้นหรือไม่อยากจะมีความรักหรือก่อนหน้านั้นคุณ ไม่คิดว่าจะเจอใครแล้วก็ตามนะคะ นั่นแหละจะมีคนเข้ามาทำให้คุณ มีความสุขอย่างที่เขาคาดหวังไว้หรือเปล่านะ แต่เขาตั้งใจจะทำให้คุณสบายใจไม่อยากให้คุณ มีความวุ่นวายอ่ะเขารู้ว่าอะไรที่คุณไม่ชอบเขาจะไม่ทำ อะไรบางคนนะ คนที่เป็นคนที่เก่งอยู่แล้วทำ อะไรได้ด้วยตัวเอง อยู่ได้ด้วยตัวเอง หาเงินอะไรด้วยตัวเอง ดูแลตัวเองเป็นอย่างดี เขาก็จะไม่เอาความวุ่นวายมาใส่ตัวเองนะ เพราะว่าอยู่คนเดียวเขาก็สุขสบายแล้ว ถ้ามีเพิ่มขึ้นมาก็ต้องทำให้เขามีความสุขมากกว่าเดิม ไม่ใช่ว่าเพิ่มเติมคือความวุ่นวายเขาก็ไม่เอานะคะ เขามาแล้วก็ต้องเป็นสิ่งที่ดีกว่าที่เขาอยู่ด้วยตัวเองนะ เขาชีวิตเขาโสดเขาดีอยู่แล้ว การเข้ามามันต้องดีกว่าเดิมนะคะ นั่นแหละ ยิ่งโสดนานๆ ยิ่งเลือกเยอะนะ เพราะเขารู้แล้วว่าบางทีเปิดโอกาสให้ใครเข้ามา มันมีแต่ความวุ่นวาย มันไม่มีอะไรที่ดีขึ้นเลยนะคะ ก็ฉะนั้นถ้าคุณลองพิจารณาดูละกันนะ ว่าคนที่เข้ามาจะมี ความ สิ่งที่ทำให้คุณตัดสินใจอย่างไรนะ ความรู้สึกอย่างไรนะคะ ก็ขอให้สมหวังขอให้เจอคนรักเจอเนื้อคู่ไวๆนะคะแรนดอมนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะ ก็เดี๋ยวติดตามกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะ ยังไงก็ขอบคุณมากที่ฟังกันจนจบคลิปนะคะ ช่วงนี้แม่หมอไม่ค่อยมีเวลาไม่ค่อยอัดคลิปเยอะนะคะ ก็จะพยายามลงให้ทุกวันอยู่นะคะ ขอบคุณทุกคอมเมนต์ที่ให้กำลังใจขอบคุณ FC คนเก่าๆด้วยนะคะ ที่ติดตามกันตลอดมาเลยนะ ขอให้มีความสุขสมหวังกันทุกคนทุกท่านนะคะ สวัสดีค่ะ